ก็ระดับแรกเลยเรื่องทำเลที่ตั้งนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ ใกล้ที่ทำงาน ระยะการเดินทางไม่ไกลมาก ปีนึงนะครับ
ปีหนึ่งเนาะการ
ดูมาแล้วดูไว้หลายที่แล้ว แต่มาตัดสินใจซื้อที่นี่ จากการที่เข้าไปดูบ้าน ตรวจบ้าน ดู defect ทุกอย่าง renovate ประทับใจผู้ซื้อครับ
คะ
เรื่องอุปสรรคไม่มีนะครับ ให้คำปรึกษาดีนะครับ โดยรวมก็โอเคครับ อื่นก็อยากจะบอก ครอบครัวนะครับ แล้วก็คนรู้จักเพื่อน ว่าได้ ซื้อบ้านหลังนี้แล้ว ครับผมก็ แนะนำให้ศึกษาข้อมูลเยอะๆนะครับ ก่อนที่จะเลือกซื้อ ถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหาแล้วมันจะแก้ลำบาก ก็ศึกษาข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะเลือกซื้อครับผม